สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพชรมณี ซีพีเอฟ
ครับผม
นี่คือแชมป์โลก WBC รุ่น 105 ปอนด์สตรอเวท
ครับ
ที่สำคัญฮะลงนวมซ้อมช่วยน็อกเอาท์ ซีพีเอฟ ด้วยจะป้องกันแชมป์เร็วๆนี้
ใช่ครับ
นะครับพูดถึงน็อกเอาท์หน่อย เราลงนวมกับเขาเนี่ยพูดแบบจริงๆนะ
ครับ
อย่าไปชมเขาถามว่าทุกวันนี้น็อกเอาท์เขาพร้อมแค่ไหนในการป้องกันแชมป์ครับ
ก็ตอนนี้ประมาณ80-90%แล้วครับ ครับ
เขามีอะไรต้องแก้ไขปรับปรุงไหม
ก็ ตอนนี้ก็ยังช้าช้าช้ากว่าวันเฮงประมาณนิดนึงครับแต่เขา มีทดแทนด้วยลูกหนัก ครับ ด้วยร่างกายที่ดีกว่า
ครับ แปลว่าตอนนี้ไป train ลูกหนักให้เขา
ครับ
นะครับ train ลูกหนักให้เขาแต่ในขณะเดียวกันเรารู้ว่าเราช้า แล้วเราแก้ไขสไตล์การชกยังไงครับให้เร็วขึ้นมีไหม
ก็มีพยายามชกลมให้ไวขึ้น
ครับ โอ้ถ้าอย่างนั้น ถ้าพูดถึงลูกหนักแล้วก็เจอกับพี่น้อยวันเฮงก็ไม่ต่างกันเลยเด็ก
ใช่ครับ
เท่ากับเป็นสงคราม fighter เลยนะไฟนี้นะ
ครับ
ถ้าออกมาสไตล์ใกล้เคียงกัน
ครับ
อ่ะแล้วเรามองว่าน็อกเอาท์ที่เราลงนวมให้เนี่ยนะครับเขามีความได้เปรียบเสียเปรียบพี่น้อยวันเฮงยังไงในฐานะที่เราต่อยกับพี่น้อยมาสองหนแล้ว
ก็ น่าจะได้เปรียบสภาพร่างกายแล้วก็
ครับ
ความหนุ่มความแน่นนะครับ
ครับ
จะมาเสียตรง ลูก ความไวความเข้าออกไวของพี่มันเฮง
อ๋อ
ครับผม
โอเคเท่ากับสองคนนี้มีข้อดีข้อเสียต่างๆกันไป
ใช่ครับ
เราเป็นคนที่เคยเจอเขามาทั้งคู่
ครับ
แล้วชกจริงด้วยนะชกกับพี่น้อยวันเฮงนี่ชกจริงด้วย
ครับ
บอกอะไรถึงน็อกเอาท์หน่อยว่าให้ปรับปรุงอะไรบ้าง พูดเลย
ก็ให้เดินติดๆครับผมแล้วเดินติดๆฮะเดี๋ยวพี่เขาก็หมดครับ
ครับอ๋อใช้ความสดบทความเก่าให้ได้นะ
ครับ ใช่ครับถ้าอยู่ห่างก็เหนื่อยครับ
ครับอ่ะในฐานะที่เราก็เป็นแชมป์สถาบันเดียวกับพี่น้อย ฝากอะไรถึงพี่น้อยหน่อย
ก็ เตรียมพร้อมร่างกายให้ดีครับ
ครับ
ไฟต์นี้เหนื่อยครับ
อ๋อพี่นี้พี่น้อยเหนื่อยนะ
ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับ
ครับ